ตีนผีสุดท้ายที่อยากใช้ให้ดูคือน่ารักชอบมากเป็นตีนผีถักรังดุมนะ ไอตรงนี้มันจะเลื่อนได้ไม่ต้องไปซีเรียสมันเพราะว่ามันเอาไว้ปรับขนาดรังดุม ก็ใส่เข้าไปเลยเหมือนเดิมค่ะปึ๊บ แล้วเราก็เอาได้ เอาไว้ใต้ตีนผีเสมอนะคะ โอเคมันจะมีสัญลักษณ์ให้หมุนเปลี่ยนอยู่ด้านข้างนะ เดี๋ยวจะทำรังดุมให้ดูหนึ่งรัง เอาเข็มลงก่อน ปึ๊บนับเลย เริ่มทำรังดุม แล้วก็ เป็นแล้วรังดุมง่ายใช่ไหม เดี๋ยวเอาที่รอผ้าเจาะ ความจริงมันมีสิ่วตอกรังดุมอะแต่ว่ายังหาซื้อไม่ได้เลย ใครรู้แหล่งบอกทีนะคะนี่เห็นไหมเจาะรังดุมได้แล้ว ตีนผีทำรังดุมง่ายๆมาของอะไรมันจะง่ายขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหาจักรเย็บผ้านะคะก็ดูอุปกรณ์พื้นฐานเป็นตีนผีมาเสริมด้วยก็แล้วกันเนาะ ส่วนใครอยากได้รายละเอียดว่าแหม่มซื้อจากรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ตีนผีใช้แล้วเป็นอะไรยังไงบ้างติดตามกันที่ใต้คลิปนี้นะคะข้างใต้เนี่ยจะมีลิงก์บอกให้ดูว่าแหม่มซื้อจากยี่ห้ออะไรรุ่นไหนรวมถึงตีนผีหน้าตาแต่ละตัวหน้าตาเย็บแล้วออกมาเป็นยังไงกันบ้างมีเว็บให้ดูเป็นข้อมูลเสริมให้ด้วยก็กดเข้าไปดูกันได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมกด Subscribe เว็บ YouTube ของแหม่มเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆมาเนี่ยเราจะได้ทั้งเทคนิคแล้วก็อุปกรณ์รวมไปถึงแบบ ชุดหมาใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะมีสาระไม่มีสาระก็อยู่ในช่องนี้เกี่ยวกับการตัดชุดหมา ฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ เสียงตอนจบแบบอะไร <laughs>